มัสการ
ธ
กราบ
ค่
ุเจริญพรเจ
นมัสการคร
ะ
ริญพัร
บ
เจริญพร
ได้ข่าวว่าปู่มีแนวทางดีๆฝันเด็ดๆบ่ครับเมื่อคืนนะครับ
โอ้ยฝันคักเมื่อคืนนี่ก็ฝันคักโอ้ยฝันดีฝันดีแค่แน่นอนเลย
เด็ดคักมันบ่ปู่
รับรองว่าเขาทั้งบนทั้งล่างแน่นอน
โอ้ เป็นหยัง
สาธุสาธุ
สาธุเขาทั้งบนทั้งล่างวันนี้ปูว่าปูฝันดีละปูใส่อีก
รับรองเขาทั้งบนทั้งล่าง ว่าสิให้ไปอันนะนั่นย่ายอันนั้นเราเมื่อวันศีลละเมื่อวันศีลเราเก็บเอาไว้เราไปอันไปใส่อันนั้นตามเล่าหั่นล่ะตามไปคือเก่าเราเราเลยล่ม
อืม
ล่มหงายลงซื่อแหมบ่ได้มื่นดิ
แล้วลงไปทางนั้นบ่
อืม
เราเก็บดอกไม้
โอ
เราเก็บด้อกไม้สิไปใส่เย็นนั่นน่ะ
สิไปขึ้นศาลบ่ปู่
เออ เก็บดอกไม้มาของศาลนั่นน่ะว่าเออเสียดบาดนี้วะผู้จิตใจนั่นน่ะแต่เป็นผู้อ้วนเนี่ยว่าเรียบร้อยแล้ว
ย่ายจอยๆนั่นบ่
เอออย่าใจๆมันสินคนก็หลายๆเนาะ
มีหยังไปตามเพิ่นล่ะปู่
แล้วแล้วลุกนั่งขึ้นมาเพิ่นว่าเว้าเลยเพิ่นว่าซุ่ม YouTube เขามาไกเขามาจุดธูปแนวว่าท่าน
โอ้
อ
แม่นอยู่ค่ะ
ืม
โอ
มาบ่บ่เคยไป้จุดธูปจักเที่ย
ห่วย
บ่ได้แม่นอีหลี
อีหลี
บ่ได้ไปจุดจักเที่ยอีหลีปู่โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อปู่
โอ้ย ก็เลยว่า เออเออบัดนั้นเดี๋ยวเที่ยวรุ่นเดี๋ยวก็เจ้ามาเที่ยวรุ่นเดี๋ยวสิบอกดอก
โอ้
ผู้ใดมาก็บ่มาจุดธูปก็มาเอาเราก็ไปก็นั่น
อ๋อ แม่น
ห่วย
อืม
อีหลีค่ะมีแต่เขามาไหว้พระ
แม่นอีหลีมาไหว้แต่
เออ
พระบ่ได้เขาไปจุดธูปให้ปู่จักเที่ย
เลยว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะมากันนั่นนะ
ก็บอกปู่แล้วล่ะว่ามายาม
เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่น เมื่อเช้าเพิ่นก็เฮ็ดคำหมากคำพูมาเจ้าเห็นบ่อยู่ศาล
เห็นอยู่ค่ะ
ครับ
นั่นนะ
อืมเฮาก็บ่ได้ไปตรงศาลอีหลีล่ะเนาะอันนี้ก็ไปขอ
ลูกหลานบ่รู้เนาะ
ขมาขออันนี้เพิ่นแล้วล่ะขอโทษเพิ่นแล้วล่ะ
ขอขมา
ขอขมาเพิ่นแล้วเนาะค่ะ
แล้วล่ะ
แต่ว่าเฮาก็มาไหว้พระอยู่นี่อยู่ตลอดเนาะ
บาดนี้ เว้าเว้าแล้วก็เราก็
มันร้อน
ลุกเลยแหมลุก ลุกแล้วก็ย่างเสย
บ่เป็นหยังมันบ่ปู่
บ่เป็นหยังย่างไปเสยเลย
ป๊าด
โอ
แปลกขนาดเนาะปู่เนาะ
้
วันศีลคนมันหลายเด้
จ้ะ
ว้ายบาดนี้ได้จี้ย้ายเนี่ยคักวาดลมท่วนเลย อืม
โอ้มีมีมีเพิ่นหมู่แม่ออกเพิ่นมาจำวัดมาวันพระแม่นบ่ค่ะ
วันศีล
วันศีลวันพระเนาะ
วันศีลยามมื้อเช้านะเพิ่นมาจังหันล่ะเพราะว่าเพิ่นสิมาเอาอันนั้นมาตลอดดอกยาย
อืมเพิ่นเลยย่างไปล้มอยู่หน้าศาล
อืมเพิ่นไปเพิ่นจะเก็บดอกไม้เพิ่นสิไปเก็บดอกไม้ไปใส่ไปใส่นั่นล่ะ
ไปขึ้นศาลละแม่นบ่ปู่
อ่าเพิ่นก็จะเก็บไปใส่ตลอดนั่นล่ะทุกวันศีลแหละของเราน่ะ
ค่ะ
เราจะเก็บไปตลอด
เพิ่นได้ว่า YouTube เข้ามาก็บ่ไปไหว้
เออเพิ่นว่าบอกเขาใน YouTube เขามาก็ให้เขามานั่นจุดธูปไหว้แล้วว่าซั่นห่วย
โอ้ย ขอโทษขอครับอภัยหลาย ๆ เด้อองค์ปู่ย่าก็ได้
ก็เลยว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวอันเจียนนั่นดอกว่าเดี๋ยวสิบอกเขาเจ้าดอก
ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะปู่ลูกหลานก็มากับเข้าไปหาแต่ปู่น่ะมาเอาแต่แนวทางคือว่าหั่น
มันคือบ่ฮู้จักความแต่เด็กน้อยมื้อนี้ว่างั้นได้บู
จะอยู่ เฮ็ดใดบุ
บัดนี้รู้แล้วล่ะปู่
อันนั้นน่ะเพิ่นก็จะอาจสิให้เข้าสามตัวดิ
อ่าเพิ่นสิให้เข้าสามตัวพร้อมใจกันมาจุดสิว่าซั่นตัวเนาะมาขอเพิ่นแล้ว
นั่นล่ะก็เลยบอกว่าไงที่ห้าบอกเราอยู่ว่าจะไปจุดธูปกันเด้อเอาศีลเมื่อกี้นี่นั่นนั่นเป็นอะไรเกิด
ค่ะปู่ได้ยินว่าอั่นเมื่อวันพระวันศีลที่ผ่านมาเพิ่นมาย้ำตัวเลขติค่ะปู่
เออที่เจ้าจดไว้รวด
เตรียมจดเด้อเตรียมสมุดปากกาจดไว้
เห็นเมื่อวานนี่ปู่โทรไปมนตการเห็นเลขตัวนี้ซื้อไว้ในเด้อว่าซั่น
เอออัดเลยล่างอย่างเดียวเลย
อัดล่างอย่างเดียวอีกบ่ปู่
เออครับ นี่ครับอันหกแปดนี่
หกแปดนี่ก็ล่างอย่างเดียวบ่ปู่
เออ เอาเอาเอาอันนั่นเด้อเอาเอาแปดหกกลับไปนั่นเด้อ
หกแปดแปดหก
แปดหก
เออเอาเอาลงล่างเด้อ
กลับด้วยแปดหก
FC ฟังเด้อค่ะ ล่างหกแปดแปดหก
เพราะว่าดันจ้างเอาเอาแค่สองเอาแค่สองตัวน่ะเอาอันแปดหก
หกแปดแปดหก
หกแปด
เอาแปดเอาแปดหกเด้อบ่ต้องกลับเด้อ
หืม
แปดหก
แปดหก
แต่ว่าแล้วแต่ยิบซี่สิกลับดอกกลับอันนั้นสามหา
สามห้า
บ่ต้องกลับ
สามห้า
สามห้าไม่ต้องกลับ ล่าง เฉพาะล่างเนาะปู
เออล่าง
อืม
เน้น
ที่เพิ่นมาย้ำวันพระบ่ค่ะ
เออ
เพิ่นมาว่าจั่งใดครับปู่
เพิ่นว่าหั่นนั้นเพิ่นเอาอันของเอาสังฆทานเอาอิหยังมาให้หลาย ทั้งเงินเทียน ตอนนั้นฝันฝันสามคืนติดผู้นี้
ปาดฟันสามขึ้นติดลักษณะเดียวกันหมดบ่ปู่
เออลักษณะเดียวกันหมดเมื่อคืนเนี่ยพอดีเมื่อคืนเนี่ยยังฝันอีกอยู่ อันเก่าอีกอยู่
ยังมาย้ำมันเก่าอยู่มาปู
เออเพิ่นสิให้เข้าสามตัวบ่บ่
โอ้เขาสามตัวสาธุสาธุให้เขาสามตัวเด้อสิได้เฮ็ดได้สร้างเร็วๆศาลาสิได้แล้วเร็วๆ
คันเลขบนเด้อเลขบนนี่สามตัวนี่เอา นี่ละเอาเจ็ดศูนย์สามมันมีหลักอันนั้นเอาเจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์สามก็ได้เด้อเจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์สาม
บน เจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์สามสามหางบ่ปู
หกศูนย์สาม เออทั้งสามหางแล้วถ้าไผสิกลับเอาเด้อเอาเอาหลักศูนย์ไปอยุมักไผมักหลักศูนย์อยู่หลักร้อยก็เอา แต่ว่าอันนี่สามอันนี่แหละ
เจ็ดศูนย์สาม
เออ
แปดศูนย์สาม
เออแปดศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เออหกศูนย์สามบนได้อนี่เด้อบนบน
บน
น่ะเห็นบ่เพราะว่าเมื่อเมื่อต่องวดเฮายังว่าอยู่เอาหกใส่ก็ได้เนาะเอาหกเอาแปดมาใส่ก็ได้ก็ได้เว้าอยู่
เออ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาย้ำจังซี่ไหม
ค่ะ
พี่น้อง FC จดไปนำเด้อครับ
หกศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์สามหกศูนย์สามบน
เออ นี่ละ
เจ็ดศูนย์สาม
สิไปจับหกประตูก็ได้ครับ
เออ ครับเอาไว้
จับเอาหกประตูเนาะปูเนาะกลับหกประตู
เพิ่นกลับกลับแค่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามแปดแค่นั้น
โอ้ถ้ากลับที่ปู
เออ ถ้ากลับ
ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามแปดเท่านั้นครับบ่มีหยังดอกให้เพิ่นไปจับ
เพิ่นสลาดอยู่ดอกอัน
เออ ให้เพิ่นจับเอาแต่ก็แล้วแต่เพิ่นสิจับคืนนี้ฝันว่าเขาเจ้ามาโว้ยเฮ็ดต้นเงินมาเต็มอยู่วัด
เอา
แห่ต้นเงินมาบ่ปู่
อ๋อถือสามตัวคักว่ะ
โอ
โอ้้
บอกซุมแม่ออกซุมแม่เจ้า
สามตัวแตกในน้องวันนี้เนาะ
จักว่าอย่าทิ่มเด้อนั่นนั่นหกศูนย์แปดนั่นเด้อ
หกศูนย์หกศูนย์แปดก็บ่ถิ้ม
หกศูนย์แปดครับยังอยู่คือเก่าล่ะปู
เออหกศูนย์แปดก็อย่าลืมเด้อ
ต่องวดนี่บ่ให้ทิ้งเนาะค่ะ
แม่นต่องวดนี่คือหกศูนย์แปดเนาะ
อืม แต่ซุมเลขกันเพิ่นมาย้ำก็ต่องวดเบิดกันล่ะอยู่ในหั่น
อ๋อจ้ะ
ศูนย์สามเบิดอยู่ในหั่น
ก็ทีมศูนย์สามก็เพิ่มแต่หลักร้อยเนาะ
อืมย่านเขาทั้งบนทั้งล่างอยู่ล่ะถ้าแม่นเขาบนสามตัวนี่ย่านออกอยู่ในเลขสูตรตำมั่วนั่นน่ะเบิ่งแล้วตั้งไว้ <laughs> บ้านนี้กันเลยโว้ยปู่บ่ฮู้ดอกว่าจังหวัดเราอยู่ไสบ้านนี้ไปไปนั่นอยู่วัดป่าดอกว่าซั่นพระสามองค์ก็เลยร่วมกันขึ้นในอันรถอันรถไฟฟ้าน่ะรถไฟฟ้านั่นสามล้อไฟฟ้าไหม
รถสามล้อไฟฟ้าครับ
ค่ะ
ร่วมกันบ้านนี้ก็เลย หูเมียบานี่ขึ้นที่สองฝันอีกบานี่ขึ้นที่สองคือวัดป่านี่เป็นงาน เป็นงานพอดีเป็นงานแล้วก็มีพระสามองค์คือเก่ามีพระสามองค์คือเก่า
โอ้พระยังอยู่สามองค์คือเก่า
อ่าพระสามองค์ไปงาน คือเก่าบานี้หันพระอันสามองค์วัด โอ้ยเฮาบ่ต้องกลับดอกว่าท่านเฮาอยู่นี่แล้วว่าท่านปู่ก็เลยให้ให้พระนะว่าว้ายจะไปจ้วงได้จำเขาพรรษาจะไปข้างคืนได้บ่ก็ซ้ำนี่ก็เลยหูเมียบานี่เมื่อขึ้นก่อนหลังวันศีลมาบานหลังวันศีลมาฟันอีก มีหมอผู้หนึ่งมาฉีดยาเข้าขาคางที่ปิงจับนี่แหละที่ฝันว่าปิงจับสีดสามเข็ม
สามคือเก่า
สามคือเขาสามเข็มฉีดใส่หมองขานี่บานี่มีพระองค์หนึ่งห้วยปูจะว่าสันจะไปสีดหลายหลายดีว่าสันมันจะเป็นรอยที่ยางบ่ได้ดีว่าสันพระองค์นั้นว่า บานี่ปูเลยว่าห้วยก็สันก็เป็นหมอเทียนท่านแล้ว แบบนี้แจ้งตำรวจจับท่านแล้วว่ะบานี่ผู้อ่อนผู้ผู้เป็นหมอนะว่าโอ้บ่ต้องแจ้งตำรวจจับหรอกครับว่าท่านเอาค่าเสียหายเรากำเงินมาสิกำเงินมามาทีมสิตักว่างสิตัก เพราะว่านางอยู่โต๊ะเด้เพิ่นสีดนางอยู่โต๊ะย้อนขาลงเพิ่นสีดเข้าขานี่นะ
เพิ่นฉีดยาเขาขาปู
อ่าสามเข็ม
สามเข็ม
บานี้เพิ่นเลยเอากำเงินมาให้ก็เลยมาพีออก เห็นเงินใบห้าร้อยใบหนึ่งใบร้อยสามใบกระทกสามอีกคือเก่าอยู่
ก็ตกสามนี่คือเก่าก็หาสามคือเก่า
อืม
ก็ห้าสามอีก
ตัวปู หาสามสามหา
นั่นล่ะก็ยังว่าดัน
จังว่าปู
บอกวันการโทรไปซื้อไปเลยศูนย์หาสามศูนย์สามหา
ศูนย์ห้าสามศูนย์สามห้าครับ บน
จักบนจักล่างแล้วหมองนี่บ่รู้เด้อหมองนี่เด้อ
แต่ปูว่า
แต่ปูเน้นล่างอยู่แล้วสามหาเนาะปูเนาะ
สามหาบ่ต้องกลับว่าซั่น
เออสามหาว่าต้องกลับว่ะ
ปูเน้นล่างสามหาไม่ต้องกลับครับ
คันอยากได้สามตัวก็เอาศูนย์ไว้ทั้งหน้าเป็นศูนย์สามหาปูว่าแม่นบ่ค่ะ
เออ
ที่ปูบอก
เออ ก็
แต่ว่าก็ยัดซื้อหลายมันสิต่ำต่อสั่นปูว่า
แล้วแต่ FC เออ เออก็แล้วแต่ FC เพิ่นสินั่นดอกว่าเพิ่นสิไปตำต่อก็ไป
เอาเอาละวน
ใช่
ยังว่าดันนี่ล่ะก็เลยนั่นก็เลยโทรไปหาวัฒการแต่นี่
อืม ครับ
มื้อคืนนี่ก็ต้องฝันอีกคือเก่าอยู่
อืมก็ยังฟันอีกบ่ค่ะ
อ่าเป็นงานมานี่ มาพระสามองค์อีก
เกี่ยวแต่กับสามเนาะค่ะ
เออ
บ่เห็น
สามองค์มานี่เขาเจ้ามาเอาสังฆทานมาให้นะ
ซูมเขาบ่ได้
ซูมได้อยู่แต่ว่ามันเบิ่งบ่ได้แปด
มันสักใคร
ปูฝันเห็นพระสามองค์
เออสามองค์อีก คนมาหลายหลายเต็มเขาเจ้าเอาสังฆทานมาถวายบ้านี้
ค่ะ
ซึ่งต้นเงินนางเลี้ยงกันพระสามองค์อ้าวมีแต่ฝันมีแต่สามนะวะแล้วผมเมียกันมาเอ้า
สามจังได้กับบ่หนีอยู่อีกติ่งเนาะปูเนาะสามเนาะ
เพราะว่าเลยมาจดไว้ดิจดไว้
ปูจดไว้เองบ่ครับ
ถ้าว่าว่าต้องจดไว้หกสามเจ็ดหกสามแปดตรงนี้เพราะว่าโยมดิโยมที่ตีเป็นเป็นหกนะ
โยมเป็นหก
เออ
ค่ะก็สำหรับนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของปู่ลึกลับนะคะต่องวดนะคะ 16 สิงหา 2565 นะคะ เลขบนนะคะ 608 นะคะ วิ่ง 3 เด้อค่ะ เลขบนค่ะ ล่างนะคะ ล่าง 0368 นะคะอ่าตัวเน้นตัวนักนะคะ พระอาจารย์เพิ่นฝันในคืนวันพระก็คือ 86 แล้วก็ 35 นะคะ สามตัวนะคะสามตัวเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สามแปดศูนย์สามนะคะแล้วในสูตรตำมัวนะคะ ที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นหนักให้ก็คือหกแปดสามนะคะเพิ่นว่าเลขติดสามแน่นอนนะคะงวดนี้ค่ะ ค่ะตัวเลขทุกตัวนะคะ ก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเด้อค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ดีกว่าเดานะคะค่ะ ค่ะถ่ายคลิปนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยเงินทองนะคะเฮงเฮงปังปังๆนะคะ ในวันที่ 16 นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ